ตอนเช้าๆ นี่ก็วนเวียนนำการให้น้ำต้นทุเรียนน้อยกันจ้ะ อากาศตอนเช้าก็เย็นสบายค่ะ ทุกเช้าของสวนก็จะมีการให้น้ำต้นทุเรียน ตอนเช้านี่เราก็จะให้น้ำต้นทุเรียนประมาณ 30 นาทีเด้อจ้ะ ก็สิได้ย่างเบิ่งหัวสปริงเกอร์ทุกต้นเลยจ้ะ ต้นนี้บ่ตาย แล้วก็บ่ใหญ่ ปลูกพร้อมกันได้ 2 ปีแล้ว แต่ว่าบ่ใหญ่จักเทื่อ จะได้ถอนถิ่มแล้วค่ะพี่น้อง แล้วจะเอาต้นใหม่มาปลูก ต้นนี้ก็น่าจะเป็นซันเบิร์ด เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ค่ะ ให้มันเต็มที่เลยเด้อจ้ะ การให้น้ำนี่คือต้องให้ชุ่มชื้นตลอด ต้นใดใหญ่เราก็จะใส่หัวสปริงเกอร์สองหัว การให้น้ำเราก็จะเป็นระบบใส่หัวสปริงเกอร์จ้ะ ปีหน้าจะเปลี่ยนใส่ท่อ